วันนี้นะคะหลินก็จะมาแชร์เคล็ดลับนะวิธีการดูแลเส้นผมทำยังไงผมเราถึงจะยาวไวไม่ร่วงแล้วก็มีน้ำหนักเคล็ดลับจริงๆไม่ยากเลยเพื่อนๆต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ
ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาสาระนะคะ มาดู before สภาพผมของหลินที่แห้งเสียกรอบแบบไม่รู้จะเสียยังไงทั้งแห้งทั้งแตกปลายนะคะ ก็เลยจะต้องจัดการตัดให้มันสั้นแบบนี้เลย แล้วก็ไว้ผมใหม่นะคะ หลังจากนั้นหลินก็บำรุงดูแลด้วยการหมักน้ำมันมะพร้าวเป็นประจำ ก็ทำให้ผมหลินยาวไวมากๆนะคะ จากที่ฟังเสียงเพื่อนๆทักเนี่ยเฮ้ยทุกคนดูตกใจเพราะว่าผมหลินยาวไวมาก การกลับมาเกิดใหม่ในครั้งนี้ผมไม่ได้ยาวไวเฉยๆนะคะ ผมยังสวยอีกด้วยค่ะ อันนี้ก็คือภาพ before ก่อนตัดนะคะ อันนี้ก็คือตัดปลายทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะเลี้ยงให้มันยาวอีกนะคะ แต่เราต้องการให้มันยาวแบบเสมอกันแบบนี้ค่ะ
ชะนีอย่างเราๆนะคะ เมื่ออายุเริ่มมากขึ้นหนึ่งในปัญหาที่เราจะต้องเจอก็คือปัญหาของผมร่วง นั่นก็คือหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เราดูมีอายุเลยนะคะ ผมบาง ผมร่วงหัวล้านอะไรอย่างเงี้ยเออมันทำให้เราดูแก่นะคะ เราจะไม่ปล่อยให้มันร่วงโรยไปตามกาลเวลานะคะ เพราะว่าเราจะไม่ยอมแก่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง ซึ่งหลินเองก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะ อันนี้คือใช้กับตัวเองแล้วก็เห็นผลจริง คือการดูแลเส้นผมด้วยวิธีหมักผมสูตรธรรมชาตินะคะ ซึ่งสูตรเนี้ยเป็นอะไรที่หลินแบบเฮ้ยลองด้วยตัวเองแล้วคือชอบมาก สูตรเนี้ยคือทำให้ผมตรงมากจริงๆนะคะ สูตรนี้คือทำให้ผมหยุดร่วงจริงๆ สูตรนี้คือทำให้ผมยาวไวจริงๆข้อดีนะคะก็คือเราไม่ต้องไปเสียเงินเข้าร้านทำผมหลายๆบาทเพื่อที่จะดูแลเส้นผมของเรานะคะ เราสามารถทำได้ด้วยตัวของเราเองทำได้ในงบที่ประหยัดมาก ซึ่งหลินคิดว่าเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้จบแล้วคือสามารถกลับไปดูแลเส้นผมได้เลย และนี่นะคะก็คือเคล็ดลับของหลินนั่นเองนะคะ ก็คือการหมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะสำหรับบางคนก็บอกว่าจะชอบน้ำมันมะกอกมากกว่า ซึ่งหลินก็เคยเคยหมักเหมือนกัน แล้วเขาก็ให้ความรู้สึกเดียวกันกับน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอกเนี่ยหลินจะไม่ค่อยชอบกลิ่นของเขานะคะ ซึ่งความ นุ่มชุ่มชื้นของผม การทิ้งตัวความสลวยสวยงามของผมเนี่ยคือให้ความรู้สึกเดียวกันเลยนะคะ ระหว่างสองตัวนี้น้ำมันมะกอกแล้วก็น้ำมันมะพร้าวนะคะ โดยส่วนตัวชอบน้ำมันมะพร้าวมากกว่านะคะ เพราะว่าชอบที่ชอบกลิ่นนะคะ ชอบกลิ่นแล้วก็คือจะใช้น้ำมันมะพร้าวมาโดยตลอด แต่ก็จะใช้น้ำมันมะกอกสลับไปบ้างในครั้งคราวที่น้ำมันมะพร้าวหมดในกรณีฉุกเฉินนะคะ <laughs> ก็เลยรู้ว่าเอ้ยน้ำมันมะกอกก็ได้ น้ำมันมะพร้าวก็ได้ทำไมนะคะ ใช้น้ำมันมะพร้าวในการหมักผม แล้วทำไมถึงผมสวยทำไมผมถึงไม่ขาดหลุดร่วงผมถึงยาวไวผมถึงไม่แห้งเสียวันนี้หลินจะมาเล่าถึงประโยชน์น้ำมันมะพร้าวที่มีต่อเส้นผมให้ฟังโดยละเอียดเลยนะคะคุณสมบัติของน้ำมันมะพร้าวนะคะจะมีสารให้ความชุ่มชื้นคือมอยเจอไรเซอร์นะคะแล้วอีกทั้งยังมีสารปฏิชีวนะจากโมโนลอรีนและสาร antioxidant จากวิตามินอ ี จึงนับได้ว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมีประโยชน์ต่อเส้นผมและก็หนังศีรษะมากน้ำมันมะพร้าวนะคะเปรียบเสมือน conditioner ธรรมชาติซึ่งจะทำให้เส้นผมสลวยเงางามแล้วยังมีวิตามินอ ีนะคะที่ช่วยเสริมสร้างการเติบโตของเส้นผมก็เลยทำให้ผมสลวยแล้วก็ยาวไวนั่นเองในน้ำมันมะพร้าวนะคะเขาจะมีสารปฏิชีวนะใช่ไหมเมื่อเราหมักผมนะคะแล้วเราก็นวดเข้าไปกับหนังศีรษะของเราเนี่ยเขาก็จะช่วยทำลายเชื้อโรคทำให้หนังศีรษะของเราเนี่ยไม่เป็นรังแคแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับหนังศีรษะและวิตามินอ ีก็จะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้หนังศีรษะของเรานั้นมีสุขภาพที่ดีน้ำมันมะพร้าวนะคะก็จะช่วยทำให้เส้นผมของเรามีสุขภาพที่ดีนะคะเส้นผมของเราจะประกอบด้วยส่วนด้านนอกและส่วนด้านในถ้าส่วนของเส้นผมด้านนอกเนี่ยนะคะอยู่ในสภาพที่ปกติไม่ฉีกขาดก็คือไม่แตกปลายนะคะก็จะทำให้ผมของเราอยู่ในสภาพที่ทนทานยืดหยุ่นแล้วก็ไม่บิดงอก็คือปลายผมของเราก็จะไม่ชี้ฟูผมเราก็จะแลดูมีน้ำหนักแบบนี้นะคะเมื่อหมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าวเป็นประจำนะคะก็จะทำให้เส้นผมแข็งแรงหนังศีรษะแข็งแรงนะคะเส้นผมไม่แตกปลายแบบนี้นะคะก็คือหลินทำมาเป็นปีๆแล้วนะกับการหมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าวยาวไวมากอันนี้คือตัดออกไปแล้วรอบหนึ่งนะคะคือตัดปลายออกไปยาวเหมือนกันแหละอยากบอกว่าสูตรเนี้ย คือดีมากชอบมากแล้วก็ง่ายมากนะคะหลินนะจะเป็นคนที่สระผมสองวันสระหนึ่งครั้งหรือสามวันสระหนึ่งครั้งนะคะก่อนสระทุกครั้งเลยหลินก็จะชโลมน้ำมันมะพร้าวเนี่ยไปให้ทั่วทั้งเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะเลยนะคะหลังจากที่ชโลมแล้วหลินก็จะนวดที่หนังศีรษะเบาๆนะคะแล้วทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีหรือบางทีหลินทิ้งไว้เป็นชั่วโมงเลยแล้วก็ไปสระออกด้วยแชมพูอันนี้คือผมที่หลินหมักด้วยน้ำมันมะพร้าวและสระออกแล้วก็มาเป่าพัดลมนะคะโดยที่ไม่ได้ทำการหนีบหรือการใดอะไรใดๆทั้งสิ้นคือผมสภาพผมที่สระออกมาก็คือแบบ สลวยแล้วก็ทิ้งตัวได้ดีมากซึ่งหลินนับว่าน้ำมันมะพร้าวนี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยก็คือชอบมากๆนะคะลองไปทำกันดูนะคะลองไปหมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าวกันดูแต่ว่า ต้องมีข้อแม้อย่างหนึ่งนะคะ ถ้าอยากให้เห็นผลได้จริงเราจะต้องทำต่อเนื่องแล้วก็เป็นประจำนะคะ แต่คุณจะรู้สึกได้เลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ลองทำนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะสำหรับใครที่สงสัยว่าใช้น้ำมันมะพร้าวแล้วดียังไง คือประโยชน์หลินพูดให้ฟังไปทั้งหมดแล้ว ถ้าใครนะคะ ชอบคลิปนี้แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้หลินก็อย่าลืมกด subscribe ช่องชะนีอยากสวยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้ว บ๊ายบาย